ขึ้นแท่นคุณตา เผยสิ่งที่จัดทำต้อนรับหลาน เรือนหอโต๋-น้องไบร์ท รอประกาศข่าวดี สรยุทธตื่นเต้นพร้อมรับทายาท เป็นคำอวยพรที่ทำเอาฮาลั่นสุดๆ เมื่อสรยุทธได้พูดอวยพรวันเกิดน้องสาวสุดที่รักอย่างไบร์ท พิชญทัฬห์ว่า แล้วตกลงจะมีหลานเมื่อไหร่ ไม่ต้องกังวลถ้าน้องมีลูก น้องจะได้ทำงานจนถึง 9 เดือนเลย พี่จะจัดโต๊ะให้แบบต่ำๆ เวลานั่งจะได้ไม่ดันท้อง ไม่อยากนึกภาพจริงๆ แต่ทำกันบ้างสิ โดยโพสต์นี้ไบร์ทระบุแคปชั่นว่า ขอคำอวยพรวันเกิด ได้คำทวงหลานแทนค่ะ ขอบคุณพี่ยุทธพี่หนุ่ยนะคะ รักๆค่ะ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ ขอให้มีน้องไวๆนะคะ อยากเห็นค่ะ เชียร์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 เลยค่ะ พี่ยุทธไฟเขียวแล้ว ลุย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  ทีมทวงหลานบวกหนึ่ง ทางนี้ก็รอหลานด้วยค่ะ Happy Birthday หนุ่มสุดอบอุ่น โต๋ศักดิ์สิทธิ์ ที่วันนี้จะมาอัปเดตชีวิตหลังแต่งงานมาแล้วสักพัก กับน้องไบร์ทผู้ประกาศช่อง 3 เผยด้วยเวลาชีวิตไม่ตรงกัน ต้องมีการปรับตัวทั้งคู่ แถมยังเข้าสมาคมคนกลัวภรรยา พอให้เงินภรรยาทุกบาททุกสตางค์ เรื่องลูกยังไม่ได้คิดตอนนี้ เพราะยังทำงานตลอดทั้งคู่ หลังโดนมรสุมชีวิตทั้งคู่ อยู่เคียงข้างซึ่งกันและกัน ยันไม่ทิ้งงานเบื้องหน้า ไบร์ทเป็นคนละเอียด เขาจะจดไว้หมด ให้เขาช่วยดู เป็นที่ปรึกษาตลอด พอเราแต่งงานเราจะคุยกันตลอด การให้เกียรติเป็นเรื่องที่ดี ผมไม่ติดเลยกับการให้เขานำในบางเรื่อง การที่คนเราอยู่ด้วยกันมันเป็นทีมเวิร์ก ผู้หญิงสมัยนี้เก่ง ถ้าเรื่องเธอรู้กว่าเรายินดีมากที่จะตาม ได้เผยเรื่องลูกไว้ว่า ตอนนี้ยังไม่คิดเลยครับ เพราะทำงานทั้งคู่ เรายังไม่มีเวลาให้ตัวเราเองสองคนเลย ไม่มีเวลาไปเที่ยวกัน การมีลูกก็เป็นความสุข แต่เราอยากมีเวลาของเราเองก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้เลย การมีลูกเราต้องดูแลเขาให้ดีรับผิดชอบเขาให้ดี ตอนนี้เราอยากมีเวลาให้กับตัวเราเองก่อน เราทำงานตลอด ยังไม่มีส่วนตัวได้ออกไปเที่ยว ขอเวลาก่อน น้องชายผมมีลูกแล้ว ที่บ้านก็จะเห็นหลานๆวิ่ง เขาเข้าใจการตัดสินใจ มันอยู่ที่เราว่าเราพร้อมหรือเปล่า เราต้องวางแผน เรือนหอใกล้เสร็จแล้วครับ เราต่อเติมบ้านพื้นที่ข้างๆ ต้องใช้เวลาอยู่กลางปีหน้าน่าจะเสร็จ ผมเร่งมากอยากให้เสร็จไวๆ